เป็นไงครับป๋าวัดขับรถมา
โอ้ เมื่อยตูด
ไม่ถูด
ร้อนด้วยครับ ของแท้ครับร้อนจริงๆร้อนร้อนมากครับร้อนอากาศที่นี่ร้อน
ของแท้ของแท้ โอ้แล้วผมผมเตรียมเสื้อกันหนาวมาสามผืนกันนะ
โอ้โหเออนั่นแหละ
ลุงเด่นบอกเอาทิ้งให้หมดเลย
นั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามารับแล้ว
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับกะว่าจะมาถึงสี่ทุ่มไหม
อันนี้มันฟ้าแปดหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
ก็ผมจะบอ ยุ้มก้นหมดอ่ะสุดทางอ่ะ
ไหนใบสั่งได้กี่ใบ
ผมว่าเดี๋ยวท่านส่งไปบ้านผม
ไปเก็บที่บ้าน
ฮะ
ผมย้ายบ้านเลขที่ท่านกันเนี่ย วันนี้ลุงเด่นพามาที่ร้านงัวคึก สาม เปิดตั้งแต่เนี่ยครับ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะลองดูลุงเด่นกัน วันนี้เขาจะไม่มีขายแอลกอฮอล์นะฮะ เป็นวันศีลใหญ่ สวัสดีครับน้องทรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบเนาะ
อะไรนะช่างขวัญเนี่ย
ฮะ ร้านงัวคึก
วัวคึก
งัวคึกสาม คึกจริง <laughs> อันนี้คืนละสี่ร้อยบาทนะครับที่โรงแรมสบายดีโฮมสเตลนะครับ มีพัดลมนะฮะมี เตียงให้ห้าฟุตนะมีแอร์ด้วยนะครับ มีทีวีให้ก็ห้องก็ถือว่า โอเคนะครับ อ่าตอนนี้เรามาถึงอุดรธานีแล้วนะครับ เพราะว่านัดกับลุงเด่นรถตู้ลุงเด่นจอดนี่นะครับ เดี๋ยวลองไปถามป๋าทั้งหลายก่อนเป็นไงบ้างเดินทางไกล อืม โอ้ย โอ้ไหนล่ะ เป็นไงครับป๋าวัดขับรถมา
โอ้ เมื่อยตูด
ไม่ถูด
ร้อนด้วยครับ ของแท้ครับร้อนจริงๆร้อนร้อนมากครับร้อนอากาศที่นี่ร้อน
ของแท้ของแท้ โอ้แล้วผมผมเตรียมเสื้อกันหนาวมาสามผืนกันนะ
โอ้โหเออนั่นแหละ
ลุงเด่นบอกเอาทิ้งให้หมดเลย
นั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามารับแล้ว
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับกะว่าจะมาถึงสี่ทุ่มไหม
อันนี้มันฟ้าแปดหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
ก็ผมจะบอ ยุ้มก้นหมดอ่ะสุดทางอ่ะ
ไหนใบสั่งได้กี่ใบ
ผมว่าเดี๋ยวท่านส่งไปบ้านผม
ไปเก็บที่บ้าน
ฮะ
ผมย้ายบ้านเลขที่ท่านกันเนี่ย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตามเลขที่เขาตามทะเบียนรถทะเบียนรถไลฟ์อยู่ไหนเขาก็คิดตามนั้น
บ้านผมขายให้ชอบปะวันนี้
โอ้รถเชฟนี่วิ่งไวเลย
ครับเนี่ย มาถึงนี่กี่โมงอ่ะสี่สี่โมงห้าสิบ
โอ้ถ้าบอกถ้าบอกไปจ้ากับร้านกับเขานะ
อืม
โอ้มาถึงหน้านี่เห็นพุทธสี่สิบนาที
อันนี้เขาอย่างมาใส่เสื้อดำกับหนึ่งทีมเนี่ยเดี๋ยวนี้ มด
วันนี้วันพระใหญ่อ่ะ
วันอ๋อวันผ้าใหญ่ แต่เมื่อกี้ว่าจะซื้อน้ำแข็งแต่บังเอิญผมซื้อตีเซเว่นมาสักถุงเดียวพออยู่เนาะ
มันมันตึกร้อยแปดสิบเนาะมันกองมันตัดเลย
ครับ นะ
มีมีไหนใครขี่ร้อยแปด
จะจะย่ำมาจะย่ำ
ตัดเลยนะมันตึกกันแล้ว
มันขี่ได้จริงเหรอรถร้อยแปดอ่ะ
ได้จริงวะ
มาขี่ตัวไปก่อนลอง ถ้าร้อยแปดเนี่ยมันกล้าลอง
เข้าโกงอยู่จะบ่มได้รับกันสักคนอ่ะ
อ่ะเสียห้อง
โอเค
ราคาดีอยู่
มาเดี๋ยวผมจ่าย
ห้องห้องก็สะอาดดีอยู่
อ่ามันอยู่กับข้ามข้างจงข้างจ้าง
มีข้ามจงข้ามจางกันดีก็อยู่นะ
ดีละอยู่ไก่ห้องกันดี เพื่อเบิร์ดผมจะเอา คนมานอน เดี๋ยวในกำครับสมาร์ท
ปาโท
นี่ได้ก่อน
อ่ะ
มาสี่ห้าหมื่นแล้วก็นี่
ได้ก็
แม่นครับหอมต่างกันไง คนสี่ร้อยเหรอครับ
ใช่
มันก็
ห้องละสี่ร้อย
พันเดียวก็เอากัน
ถ้าต่อนะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
มันจะนอนในรถอยู่เนี่ย
อันนี้อันแบงค์ร้อยมีมั้ย จะยืมกองกลาง
มันเป็นอย่างที่ก็ได้เป็นอย่างครับมีกอง
เออนี่มีไม่มี
มีกองกลางด้วยเหรอ
อันนี้กองกลางคนละคนละแปดพันอ่ะ
ปะโท
หมื่นหกอ่ะ
ฮะ
หมื่นหกอ่ะกินเต็มที่ครับ
หมื่นหก
ของกลางเยอะขนาดนี้เหรอ
สามแปดเก้าสี่
ไปเท่าสี่กับสองหมื่นสี่อ่ะ
เออ
เออไปสามสองสี่สองหมื่นสี่
นี่เป็นรถหรือมือนก
อืม
ปะโท
รวมหมดอ่ะทั้งค่าน้ำมันค่าเนี่ย
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่
เอาให้เอาให้สะใจ
เยอะเยอะมากนู่นแหละคนละคือละสามคนนะ
เดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องถามร้านร้านร้านหนวดแถวนี้มีไหม
แปดพันนี่นะ ฮะ
อืม
โอ้เขาเขาบอกเข้าหุ่นเดี๋ยวเขารวมหุ่นได้ก่อนนี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องถามว่า
เงินเยอะ
น่าจะมีพนักงานมานวดเนาะได้
หนึ่ง
เอออาจจะมีอยู่นะ
อืมเนี่ย
หนึ่ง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 ศูนย์ประเภทหนึ่งหนึ่งเก้า
ผมเข้าไปในหุ่นมาละเข้าไปในหุ่นแล้ว
ของผมเนี่ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
เข้าไปแบบเนาะออกบ้านมาโอ้สี่โมงกว่ามาถึงอุดรได้นี่
เอาของตัวเล็กนะนี่เอาหนึ่งหนึ่งสี่
เนี่ย ไอ้ยังพอแล้วกะ
สมมติว่ามีเพื่อนนี่
ไปสลับแวะกินข้าวล่างนั่นน่ะ
โอเค
ไม่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งแค่
เป็นชั่วโมงมั้งน่ะ
ถ้าถ้าสมมติ
ไหนอ่ะ
พออยู่ติดนี่เลย
ว่าอยากมีมีมีแฟนแถวนี้มากินข้าวแรงด้วยกับตันอยู่เลยเนาะ
ไกล
อืม
ร้าน เข้าจริงๆเขาบอกบริติดครับ ไอ้คุณเพชรจ้าครับล้อไอ้น้อยนะจวนตัวข้ามลายไปเลยบนนี้
นี่เลย
ข้ามวันนี้เลยเหรอ
เอาก็ข้ามไปละข้ามมาผมก็ได้อยู่แล้ว ข้ามไปนู่นตลาด
โอ้ตัวนี้ครับเลยเลยนอนด้วยกันนี่ไง
นอนกันนี่แหละ
ไม่ได้ซีเรียสอู้ถึงว่าอู้ถึงว่า
ไปก็เป็นไปรู้มันไม่มีที่ไปหรอกตอนเย็นเกินไปกว่าจะถึงก็เหนื่อยจะตายไม่เหนื่อยเหรอ
เออ เออ
โอ้โหไปนอนข้ามลายด้านท่านก็ได้วะมีวะมีอย่างวะ
มีอย่างวะมีอย่างวะ
ลายด้าน
มี
มีอย่างวะ
นั่นกะ
มีอย่างวะ
เอาอย่างมี
เดี๋ยวครับ
ฮะ ดันดันก่อนดันก่อน
มีมันมีปิ้งเป็ดมีปิ้ง
เออ
เอออืม
แบ้อ่ามีปิ้งเป็ดปิ้งแบ้
เออ อ่า
มี
น้ำปวกน้ำปวก
เออมี
น้ำปวก
น้ำฟองน้ำฟองน้ำฟอง
เออมี มีหลายอย่างมีปิ้งเป็ดปิ้งแบ้มีก้อยปลามีนะมีมี
แต่ตอนนี้ผมผมอยากไปลุ้นอะ ไปลุ้นก่อน
เออเดี๋ยวลุ้น
ไปลุ้นฝาก่อน
เออเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น
คำบูได
อืม
วันนี้เขาบอกให้นั่งตรงนั่งนั่งข้างนี้ได้อยู่นี่
แคมแคมบูได
อ๋อเฮ้ยผมมีโต๊ะมีอย่างมาลูกจะนั่งนี่เหรอ
หาว่ามีโต๊ะนั่ง โอ้ยยิงยกลงอย่าง ผมเมื่อยไง
อ๋อมีด้านหน้านี่ อ่า สบายเลย เอาครัวเอาครัวอย่ามาทำนี่ได้เลย
อ่า
เนาะ
วันนี้เอาทำได้อยู่ไหมนะเล่นทำเล็กๆคนเล็กๆก็น่าจะได้อยู่
ผมมีเต็นท์นี่ผมรู้กลางกันเดียวกัน
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวก็มืดแล้ว เดี๋ยวไปกินแล้วไปหากินก้อยกินลาบก็ได้แต่ว่าวันนี้มันเป็นวัน
พระ
ศีล
วันศีล
มันศีลเป็นยังอดเอาวันผูกก็กิน
เอาไป เออ
เออผูกก็กิน
นี่
วันนี้ผมมีกล้วยอยู่เอากินกล้วยไปก่อน
เมื่อกี้ก็กินผัดเผ็ดหมูปลาแล้ว
เออมันหมูป่าได้หมู่บ้าน
แล้วกินข้าวที่ไหน
ได้หมู่บ้าน
ข้าวจะต้องกินข้าวที่ไหน
อืม
ตั้งอย่างก็กินข้าวติดเลย
นี่ป้าเด่น ป้าเด่นจะให้ลองลองน้ำ
เลี้ยงนี่เนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
นี่เดี๋ยวมันจะนี่กะ พอมันช่วงแรงกันอีกอะเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวตัวที่สองมันก็เอากะ
อันนี้เอานี่ไปเลยเนาะของไปเลย
อ่ะ พูดพอแล้ว
นี่ก็
เนี่ย ได้แล้วเนี่ย
ถึงได้ก่อนได้พลิกไปแหลกอ่ะ
ก็จะไปก็
อ๋อจะไปอยู่เหรอ
ได้อย่างได้ละได้เลย
ฟรีหนึ่งกระป๋อง
ถ้าถ้าได้พอที่ไหนตกลงกันก่อน
ไป ของลุงเด่นหมดกะ อันถ้าจะรุ่นพอก็ต้องจ่ายตังค์นะ ถ้าว่าอยากรุ่นตัวนี้
จ่ายทีหลังได้ป่ะถ้าได้อ่ะ
เออได้ได้ ได้สิบดอลลาร์ได้ร้อยได้พันดอลลาร์กะ
ป๋า ป๋าป๋าลบหน่อย ลองกล้องมา
ถ้ารุ่นก็ ถ้าได้ก็ต้อง
แง้มแง้มน้องอูมากินกัน
โอ้ อันน่ะจะมาได้
เปิดจะเป็น
อ่ะตกละเป็นยัง
โอ้ได้หมอ
ได้ได้ปิกไปได้ปิกไปบนหมกอ่ะ
ได้มาไหนวัด ได้มาไหน หนึ่งกระป๋องอ่ะ มันจะกินหมดเลย
อ่าเดี๋ยวแกะแกะหัว
อันก่อนได้กินนี่นี่นี่อ่ะ
กินที่นี่กัน มันซื้อร้านหนึ่งกินหมด อ๋อคุณ มาได้
สดเสียดาย ที่ลืมลืมตั้งสายสดเสียดาย เออเปิดนะเปิดให้ผมนะแล้วเดี๋ยว
บรรลุไงไง
เอาประตูจะได้นี่ไง รถฟอร์ดปกติไปเลยอย่างไร
รุ่นเนี่ย มันจะถ้าเปิดมาอย่างนี้นะ ถ้ามันมีแหลมๆอ่ะ
อ่านี่ก็ได้แหม
อ่ามีมีได้ได้มี
ไอ้ก็ได้แหมกูกระป๋องกันนะ
เออก็ได้อ่ะ ซื้อร้านหนึ่งกินแล้วต่าง
นั่นฮะ
มีใจละ
ไปอยู่กัมพูชาบ่อัน
ตัวนี้เป็นหุ่มรถ นี่เหรอหนึ่งกระป๋องได้แหม
เออหนึ่งกระป๋องได้
อ่า
ได้สามกระป๋องอร่อย
อ่าต้องได้ซื้อ
อยู่ในรถท่านมีสองดอลลาร์เลย
เหรอ
โอ้โห มีแล้วกันนี้นะ กระป๋องสิบกว่าบาท
ไอ้นี่อันนี้เอาเอาเอาออกได้ป่ะเป็นยังไงจะของได้ น้ำมาตูม
กับเราบอกว่าเป็น
เราลืมเอาพัดลมมาเลย
มันกับหม้อนแล้วฮะ
พักหัวฮ้อนหมดพัดลม
จะดีเราอยู่ผมอยู่หลายวันแล้วมั้ง
ไม่ฮ้อน
อันนี้ดีหรือตัวว่าอยู่ ที่แต่ว่าที่เขาจะไปในกลางไปวันนี่กันอยู่จะได้อย่าง
กว้างมุงเฟืองอ่ะ อ๋อที่ลองลองอัว
มูเซิงมูเซิงนี่อยู่เออลองลองสารนะแก
อ๋อลองซานคือพวกหิมน้ำหมดอ่ะ
อ๋อ เขาว่าเพิ่นจะขึ้นกินในองค์การบ้านว่ะ
เออไม่ใช่
เพิ่นจัดเครื่องเสียงบนมีอย่างเงี้ยเพิ่นจะ
ตอน
อยู่ในหมู่บ้านน่ะเพิ่นจะ
ตอนกินกันอยู่ในหมู่บ้านตอนน้องออกมาสักหน่อย
หมูมันเขาก็ออกมากันแล้ว
ใส่นี่ดีกว่าเนาะ
แต่ไม่ไกลเงาขับรถมาถึงเวลานี้ได้อยู่นี่นะ
เรื่องของเรื่อง
บ้าน
เล็กปักยาง ไว้กินข้าวที่ร่องกวาง
อืมถ้า ถ้าแบบแวะถ้าแบบแวะอันไปอย่างก็ทีมขี้เข้าไปอย่างก็จังหวัดอย่างก็ ไปหาเพื่อนให้เข้าบัก
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ทำแวะคือเปิ่นพอยังที่แรกจะทอดออกก็กลัวว่าถ้าทอดปุ๊บจะหัว
หัวมันหัว
อันนี้ยังแวะเข้าไปอู่นะแล้ว <laughs> ไปครับ
เลยแวะ แล้วพอดีเปิดไปเขย หนองคาย
อ่า
ก็เลยบอกเส้นทางมา
อืม
เขียนแผนที่ให้เลย ก็เลยเร็ว
อร่อยอร่อย
เขียนมาทีมันก็ยังมากับ จี พี เอส เอา
ชีวิตนี่มันถึงรอบเดียว
ถ้าพีเอสมาถึงเตื้อ
ชีวิตมันถึงนี่เดียว
ถ้าพีเอสนี่มันถึงแน่นอน เนาะบ้านเนาะ จี พี เอส นี่มันถึงเลยเนาะ
เอองง นี่ ลงไป ไอ้เป็นคนจักก็มันชอบกัน ไปเขียนแผนที่ บ่บ่ใจแค่บ่ใจ จี พี เอส เลยว่ามันงง
ถ้า จี พี เอสนี่หลงแน่นอนนะ แล้วก็ไปไกลแน่นอน มันก็เลยเร็ว
อย่างนี้เราจับไม่ได้ไรอ่ะ เปลี่ยนอะไรอ่ะ
ดูเป็นไล่เลยอ่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
เปลี่ยนที่ไหนอ่ะ
เออบอกเลยบอก
มันเลยใกล้ๆ
เออเปิดเขียนบอกอีเลยนะ
น้อยนั้นได้หรอ
โอ้เดี๋ยว
ไม่กินมัน
ดูดูมันดูม้อย ไปเนาะ
มั่วแต่ว่าพอกระป๋องกินได้ไง ก็เนี่ยเขาเลยอ่ะกินสี่กระป๋องได้พี่สามกระป๋องอ่ะ
มอมเมาอ่ะ
เนี่ยเลย จี พี เอส ก่อน แล้วเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างที่แกบอกนะ
อะไรตัวเปิ่น
ไว้ป้ายตามนี่หมดเลย
ดูเหมือนจะง่าย
แม่
ดูเหมือนจะง่ายแต่มันจะง่ายที่
กูแกอยู่ดิ
แล้วแล้วเลยมันเรียกที่นี่
กูแกแกบอกเอะเพราะว่าบ้านบ้านเมียแกอยู่หนองคาย
บ้านก็อยู่
แกบอกเลยวิ่งกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอ่ะ
ตอนเรือมาก็ทางติวจะแยกมาอันอำเภอวังสะพุงน่ะมันเป็นที่แรกเขาเลยไปละเลยอยู่มันอาจจะมีเลยนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องเขามาแต่ก็บ่ได้ว่าแต่มาตัวเอ๊ะวันนี้มั้งอ่ะ
ถ้ามีแผนที่นะมาวิ่งล่ำไปจากหลายทีแล้วก่อนนะ
ถือว่าคนเดียวเขาก็ขับห้องห้องขับจ้า
อาจจะล่ำอ่ะ
บ่
บ่บ่ได้ขับพิเศษพิโสอย่างก็คือมากันร้อยร้อยสิบมามา
อืมนี่ขับร้อยแล้วท้ายก่อนเถอะ
แต่ว่าเขาได้ขับถึงร้อยโม่ปกติเขาขี่ เจ็ดสิบแปดสิบร้อยร้อยเนี่ยขี่ไว้ขี่ไว้
ร้อยยืมมือน่ะมันร้อยเลยขี่แบบได้ขี่เร็วเลยขี่แบบ ยังนิ่มแล้วถามไปก่อนเถอะ
รับเหมาะ
รับที่ไหน ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับเราอยู่ที่อุดรธานี ลองมาดูร้านอาหารนะครับ อ่าวันนี้ลุงเด่นพามาที่ร้านงัวคึก สาม เปิดตั้งแต่นี่นะครับ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะลองดูลุงเด่นกัน วันนี้เขาจะไม่มีขายแอลกอฮอล์นะฮะ เป็นวันศีลใหญ่ โอ้สวัสดีครับน้องทรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบเนาะ
อะไรนะช่างขวัญเนี่ย
ฮะ ร้านงัวคึก
วัวคึก
งัวคึกสาม คึกจริง
คึกคักคึกคักเฮ้ยเนี่ย
คึกคักคึกคัก
สวัสดี เอฟ ซี ช่างขวัญเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้ตอนเย็นละเดี๋ยวสักคำ
อันนี้ถ่ายคลิปหรือปิดคลิปหรือตอนไหนมั่วเนาะ
ถ้าตอนไหนม้วนละเดี๋ยวก็ไปต่อกันนิดเดียว
โอ้ว่าตอนตรงไหนก็ตอนหนึ่ง
ครับ
นี่
นี่
ร้านเมนูของวันนี้
จุ
อาหารสิงโตอ่ะชื่อชื่อเมนูอาหารสิงโต
อาหารสิงโต อาหารแบบอาหารประจำเรา
ครับ
ประจำช่องลุงเด่นเลย จุ
ครับมีไปเวียดไปกัมพูชากับไปได้กินนะมากินนี่
อ่าฮะ
มันมีเคาะย่างรวม
กินอุดรแล้วก็มีหลายอย่างเนาะ
มี
มีตำ
ค่ะตำบักแตงตำบักแตงแซ่บแซ่บ
อ่า แล้วก็อันนี้นะตำตำส้ม
ตำตำมะฮุง
ตำบะฮุง
ตำบักหุ่งบักหุ่งบักหุ่ง
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ ยังมีอยู่
ข้าวเหนียว
อย่ามีย่างเนื้อแล้วก็อันมีก้อย
มีก้อยก้อยขม
อ่าก้อยขม
กับลาบ
ก้อยขม
ใช่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณโชเฟอร์เราเนาะ ขอบคุณแบบ พรุ่งนี้อีกวันบ่
มีเด้มา
ไป
ข้ามลาวแล้วนะ
แล้ว ผัดจังโก้ช่างขวาง
อืม
ผัดจังโก้
ผัดจังโก้ลำ
โอ้ยหอมนะ กินกินออกมาเลยอ่ะ เนี่ย
เรากินอะไรอ่ะเอาให้จังว่า
นะ ไปขอตัวกินก่อนเนาะ
กินกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ ช่างขวาง
ครับ ครับ
ขับรถกลับมาได้เนาะ มาบ้านเขา
งานกี่โมงนะเจ้า
ตีสี่สาย
ตื่นกี่โมงอ่ะ
ตื่นตีสามตื่น ตีสามตีสามเช้า
ตื่นตีสามเลยนะ
มันไปกอมป่าไปหาป่าเลยนะมัน
แต่ตอนนั้นมันเมาวันนี้เราขับรถไก่ไงเขาแหงหวงเขาผมอยู่เลยนะ
เนี่ยหมดเลยแบบกินไงนี่ไงเข้าคุมนี่เข้ากินนี่ถึง
เออผมขับมือก็ได้ไงเดี๋ยวผม
นี่
เอ๊ะ
ผมขับอยู่ว่า
มันเป็นมิ้นอย่าง
ผมขับเถอะ ผมของานเหมาว่าผมขับทุกทางเลยอ่ะไอ้เต็มที่ไอ้ไอ้ไทยไอ้กับไทยไปอ่ะ
เออเออขอให้ทำงานเนาะ
โอเคอ่ะหายไปเลย
ขอให้ทำงานนะห้องเนาะ
เออ เออเออเอาหมดเลย
ยืม เป็นมิ้นอย่างไปแล้วอ่ะขึ้นทางด่วนไปชั่วโมงไปชั่วโมงชั่วโมงไป
เขาวิ่งเลนขวามันก็ ยังเข้ามาเลยอ่ะ
เอาง่าย
เออก็เด่นนะ
อ๋อ ถ้ายังเข้ามานี่ได้กับพวกเคยขับอยู่เข้ามาอยู่
นั่นแหละ
เคยอยู่เข้ามาแล้ว
ตอนนั้นพ่อตัวอยู่สหรัฐอเมริกาก่อน
เอามาส่งต่างก่อนเนี่ยเที่ยวมัน กินมันมันเลยไปเตียงนี้
เออเออเออ เออเออเออหมอค่อยค่อยหมอใจนะ เจ็บหัวเจ็บหัวเจ็บหัว เจ็บหัว
แล้วก็กินตัวเจ้าหัว
แรงแรงไม่พอแรงไม่พอ
ปั๊บมือ
เคยเจอสุนัขมันผูกอยู่
สุนัขมันผูกนี่อย่าง
นักมันนักตัวกับหมูเก้าแล้วตัวก็ล็อกเออที่
ให้ลูกก่อนให้ลูกก่อน ก็ให้ลูกก่อน
เออ หนึ่งสอง
หน้าแดง
ตอนตอนเขาเที่ยวเข้าเนี่ยตุ้ย
เดี๋ยวเราไอ้
ขอน้ำแข็งอีกถังนึงนะ
ไอ้ตีนะกะนี่ของกาย
เอา
ไอ้อันนี้
แม่
แป๊บเดี๋ยว
น้องขอน้ำแข็งอีกถังนึง
ได้อยู่กันเลย เอาไว้ต้องนั่งงานอย่างเงี้ยจำดับให้
อ่าตอนนี้เราก็มาดูห้องพักนะครับ ที่ลุงเด่นจองไว้ให้นะครับ ชื่อ ตอนนี้ชื่อห้องพัก สบายดีโฮมสเตลสบายดีนี่จริงๆเป็นภาษาของสวัสดีของคนเราเนาะแต่ แต่ตัวเนี้ยเราเราอยู่อุดรนะครับ แต่ว่าโรงแรมชื่อสบายดีก็คือยังไม่ได้อยู่ ประเทศลาวนะฮะอ่าเราลองดูนะฮะครับ อันนี้คืนละ สี่ร้อย บาทนะครับ ที่โรงแรมสบายดีโฮมสเตลนะครับ มีพัดลมนะฮะมี เตียงให้ห้าฟุตนะฮะมีแอร์ด้วยนะครับ มีทีวีให้ก็ห้องก็ถือว่า โอเคนะครับ โอเคมากเลย ไม่ใช่ว่าแค่โอเคเฉยๆนะฮะ ดูทันสมัยเนาะห้องน้ำก็สะอาดนะครับ อ่าห้องน้ำก็สะอาดมีน้ำอุ่นให้นะครับ เนี่ยปิดให้และนี่ก็ตู้เสื้อผ้า อย่างสวยเลยนะฮะ ตู้เสื้อผ้านะครับ แต่ส่วนมากตู้เสื้อผ้าเราไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเพราะเราเดินทางแบบนี้ นะฮะ ก็โอเคนะครับ ถือว่าเดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปหาข้าวกินเสร็จแล้วเราก็จะมาพักผ่อนนะครับ การเดินทางเราจะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเดินทางข้าม ไปทาง หนองคายด่านหนองคายนะครับ แล้วก็ ไป วังเขาเรียกว่าเวียงจันทร์เวียงจันทร์ก่อนแล้วก็ไปเมืองเฟืองนะครับ ตามสเต็ปนะฮะและพรุ่งนี้จะ รอรับคุณเพชรจ้ากับน้อยเบิ้มแล้วก็แฟนนะฮะพรุ่งนี้เราเดินทางไปประมาณสามคันนะครับ การเดินทางจะเป็นยังไงก็รอให้ท่านผู้ชมติดตามดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอขอตัวไปพักผ่อนไป ทานอาหารก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ